Mid Year Festival ครึ่งปีครึ่งราคา จองวันนี้เพียง 999 บาท รับส่วนลดทุกคันมูลค่า 5,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล และไม่พอค่ะ เรามีขับฟรี 90 วัน มีรถอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้ำฝนเสรีไทยรถสวย วันนี้น้ำฝนมาอัปเดตสต็อกต้นเดือนมิถุนายนค่ะ มีรถเข้ามาใหม่มากกว่า 50 คันเลย มีรุ่นไหนบ้าง ตรงนี้เลยค่ะ คันแรกเลยนะคะนิสสันมาร์ชเครื่อง 1.2e ราคาเริ่มต้นเพียง 259,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2019 เลย ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทเท่านั้น มินิเล็กๆของเราก็มี Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2019 ราคาเริ่มต้นเพียง 279,000 บาท ผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้น Toyota All New Vios 1.5 ปี 2013 ราคา 28,000 ผ่อน 3,000 เท่านั้น Mazda 2 1.5 High Connect ปี 2020 ราคา 398,000 ผ่อน 6,000 เท่านั้น Toyota All New Vios 1.5 มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2020 ราคาเริ่มต้นเพียง 319,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 เท่านั้น Toyota All New Yaris 1.2 มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2022 ราคาเริ่มต้นเพียง 349,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 เท่านั้น Toyota All New Yaris 1.2 5 ประตูของเราก็มีนะ มีให้เลือกทั้งสีดำ สีขาวหรือสีเทาดำ ราคาเริ่มต้นเพียง 389,000 บาทเท่านั้น หรือจะเป็น Toyota Revo Smart Cab 2.4 มีให้เลือกทั้งหน้าล็อกโคและหน้าหมูป่า ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2021 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 เท่านั้น หรือจะเป็นกระบะแต่งซิ่งของเราก็มีนะคะ Isuzu Space Cab 1.9S มีให้เลือกปี 2018 ราคาเริ่มต้นเพียง 379,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาท สวยได้ใจกับ Isuzu Cab 4 1.9S ปี 2022 กับราคาเพียง 529,000 บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ 9,000 เท่านั้น เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถเก๋งและรถกระบะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ จองวันนี้รับสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกเพียบค่ะ สนใจก็โทรหาน้องฝนเลย 095-030-4555 นะคะ หรือว่าติดต่อน้องฝน 081-093-2445 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ